ครับเป็นที่ทราบกันชัดเจนนะครับว่าสถานการณ์ขณะนี้ โลหิตของเราอยู่ในภาวะที่ขาดแคลนนะครับแล้วก็มีความจำเป็นต้องใช้โลหิตอย่างต่อเนื่องนะครับ ผมเลยในฐานะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ต วันนี้ก็ได้นำกำลังพลมาร่วมกิจกรรมโครงการ บริจาคโลหิตเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ ในสถานการณ์โควิดเช่นนี้เองก็มีข้อจำกัดสำหรับผู้ที่รับวัคซีน ก็มีข้อจำกัดในการบริจาคเพราะฉะนั้นเนี่ยครับผมก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงนะครับมาร่วมกิจกรรมมาร่วมโครงการการบริจาคโลหิต กันนะครับเพราะว่าโลหิตของท่าน ถึงเวลาแล้วจะได้ใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับในภาวะวิกฤตของชีวิตของเพื่อนมนุษย์หรือบางครั้งอาจจะเป็นบุคคลในครอบครัวหรือคนที่เรารักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโลหิตมีความจำเป็นมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเชิญชวนนะครับมาร่วมบริจาคกันมากๆครับ
ชาวจังหวัดภูเก็ตทุกท่านนะคะ ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ ก็ทำให้เกิดผลกระทบต่อยอดผู้บริจาคโลหิตของจังหวัดภูเก็ตลดลงเป็นอย่างมากนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ มาร่วมใจกันบริจาคโลหิตเพื่อช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ของเรานะคะ โดยสามารถบริจาคได้ที่ ภาคบริการโลหิตแห่งชาติจังหวัดภูเก็ต ซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต และอีกแห่งหนึ่งก็คือธนาคารเลือดโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะคะ ขอเชิญชวนทุกท่านเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ณัฐกัญญาแสงโพค่ะ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต วันนี้เป็นการรับบริจาคโลหิตครั้งที่ สิบเอ็ด ที่อาคาร The Plaza Surin Phuket เชิงทะเลนะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ พี่น้องชาวภูเก็ตในละแวกใกล้เคียง เรียนเชิญมาร่วมกันบริจาคโลหิต ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ ตอนนี้โลหิตยังขาดแคลน ยังมีความต้องการที่จะรับโลหิตอยู่เรื่อยๆ อย่างไรก็ดี นอกจากที่อาคาร The Plaza Surin Phuket แล้ว ก็ยังรับบริจาคโลหิตอยู่ทุกวันนะคะ ที่ภาคบริการโลหิต ในเมืองภูเก็ตเรานะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกคนค่ะ มาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ร่วมกันบริจาคโลหิตกันค่ะ อ๋อในครั้งต่อไปนะคะ ครั้งที่ สิบสอง ค่ะ คือวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ที่อาคาร The Plaza Surin ค่ะ แล้วพบกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ